ในยุคนี้ที่พูดกันถึงเรื่องการเรียนรู้ตลอดชีวิตว่าเป็นทักษะที่ต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าทักษะที่คนคนหนึ่งมีในช่วงชีวิตหนึ่งก็อาจจะเชยไปแล้ว หรือว่าจะล้าสมัยไป แล้วการเรียนตลอดชีวิตเนี่ยนำจะนำไปสู่การสะสม หรือว่าการเพิ่มพูนทักษะในแง่ของการเรียนแบบเป็นทางการได้อย่างไร วันนี้คิดยกกำลังสองกับดรสมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน ที ดี อาร์ ไอ ค่ะมีแนวคิดเรื่องของการเก็บทักษะการเรียนตลอดชีวิตคืออะไรคะอาจารย์
ทักษะนั้นเก็บสะสมได้ตลอดชีวิตอยู่แล้วครับ แต่ว่าที่กำลังตื่นตัวกันในประเทศไทยนะครับ ในวงการมหาวิทยาลัยก็คือเก็บหน่วยกิตใส่ธนาคารด้วยครับ เรียกว่าเป็นธนาคารเครดิตหรือว่า credit bank นะครับ ซึ่งเป็นแนวความคิดใหม่ที่น่าสนใจมากครับ
หมายความว่าต่อไปก็ไม่ต้องจำกัดระยะเวลาในการเรียนอย่างเช่นปริญญาตรีต้องสี่ปีอย่างนั้นเหรอคะ
เรื่องนี้ทางกระทรวงอุดมศึกษานะครับ หรือกระทรวงอวนะครับ ก็ได้ประกาศตั้งธนาคารหน่วยกิตขึ้นมานะครับ เพื่อทำให้คนที่เรียนหลักสูตรต่างๆนะครับ สามารถสะสมได้ไม่ต้องเรียนรวดเดียว สี่ ปี แต่ถ้าเกิดกำหนดไว้นะครับว่าปริญญาตรีนะครับจะต้องได้กี่หน่วยกิต ถ้าใช้เวลามากหน่อย เช่นเป็นคนทำงานด้วยนะครับ หรือว่าทำงานไปเรียนไปนะครับ สุดท้ายถ้าเก็บหน่วยกิตครบก็ยังได้ปริญญาอยู่นี่ก็เป็นแนวคิดที่กำลังติดลมบนในวงการอุดมศึกษาไทย มหาวิทยาลัยต่างๆนะครับ ก็ประกาศแนวคิดจะเอาธนาคารหน่วยกิตมาใช้ด้วยครับ ในช่วงที่คนอายุไม่ยืนมากนะครับ ก็เรียนหนังสือไปรวดเดียวนะครับ จบไปก็ทำงานหลังจากนั้นก็เกษียณเป็นชีวิต สาม ช่วงครับ แต่ว่าเมื่อคนมีอายุสูงขึ้นนะครับ เช่นอายุใกล้ หนึ่งร้อย ปี การมีชีวิตแบบ สาม ช่วงจะไม่พอครับ คนจะแบ่งชีวิตเป็นหลายช่วงมากขึ้น เรียนนะครับ แล้วก็ไปเดินทางท่องเที่ยวแสวงหา ลองทำงานดูสักพักก็เปลี่ยนงานนะครับ แล้วก็มาพักผ่อน เรียนรู้ใหม่ ทำงาน เรียนรู้ใหม่ ทำงานนะครับ แล้วค่อยๆเกษียณออกไป จนสุดท้ายก็พักผ่อน โดยการเกษียณโดยสมบูรณ์ครับ ถ้าเกิดแนวคิดของชีวิตของคนเป็นเช่นนี้นะครับ แนวคิดในการเก็บทักษะให้ชีวิตอย่างต่อเนื่อง เรียนทำงานสลับไปสลับมานะครับ ก็ดูเป็นแนวคิดที่น่าสนใจครับ เพราะฉะนั้นแนวคิดอย่างธนาคารหน่วยกิตนะครับ ก็จะตอบโจทย์ผู้เรียนที่ต้องการใช้ชีวิตแบบนี้ได้บางส่วนครับ แต่ผมกำลังสงสัยว่าจะตอบโจทย์ของมหาวิทยาลัยต่างๆ ได้มากสักขนาดไหนกันครับ
แล้วถ้ามองในมุมของนักเศรษฐศาสตร์ระดับโลกเขามองแนวคิดนี้อย่างไรคะ คือฟังดูก็น่าจะดีเพราะว่ามนุษย์ก็น่าจะได้เพิ่มพูนทักษะกันไปตลอดชีวิตนะคะ
แนวคิดแรกคือแนวคิดของอาจารย์แกรี่เบเกอร์นะครับ นักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลนะครับ ซึ่งเสนอแนวคิดที่เรียกว่าแนวคิดทุนมนุษย์ แปลว่าทักษะของเรานะครับ เป็นทุนเหมือนกับทุนกายภาพ เช่นเป็นเหมือนโรงงาน เป็นเหมือนเครื่องจักรครับ ซึ่งแปลว่าถ้าเกิดเราลงทุนนะครับ สร้างทักษะก็เหมือนลงทุนสร้างโรงงาน มันจะได้ผลตอบแทนกลับมาครับ สักพักหนึ่งโรงงานนะครับ เครื่องจักรมันก็จะมีค่าเสื่อม คือมันเสื่อมสภาพไป ทักษะก็เช่นเดียวกันก็ต้องลงทุนซ้ำเรียนรู้ซ้ำครับ เพราะฉะนั้นครับมหาวิทยาลัยนะครับก็จะต้องสร้างทักษะให้คนที่เรียนนะครับได้มีทักษะเอาไปใช้จริงๆ แล้วก็เป็นทักษะที่ต่อยอดได้เรื่อยๆครับนี่คือแนวคิดทฤษฎีทุนมนุษย์ครับถ้าเกิดมหาวิทยาลัยจะเอาธนาคารหน่วยกิตไปใช้ก็ต้องมั่นใจว่าสร้างทักษะให้คนเรียนได้เป็นทักษะที่ใช้ได้จริงครับมันมีอีกแนวคิดหนึ่งนะครับในทางเศรษฐศาสตร์เหมือนกันโดยผู้เสนอก็คืออาจารย์ไมเคิลสเปนซ์นะครับซึ่งก็เป็นนักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลอีกท่านหนึ่งเหมือนกันท่านเสนออีกทฤษฎีหนึ่งครับว่าทำไมคนต้องเรียนมหาวิทยาลัยกันท่านบอกว่าการเรียนสูงๆนะครับไม่ได้บอกว่ามีทักษะเสมอไปยกตัวอย่างก็คือถ้ามีใครเรียนจบวรรณคดีออกซฟอร์ดนะครับหรือไปเรียนวรรณคดีกรีกมานะครับซึ่งในทางการทำงานแล้วไม่ได้ใช้เลยคือไม่ได้เป็นทักษะที่เกี่ยวข้องเลยแต่นายจ้างก็ยังอยากรับคนเหล่านี้อยู่ก็เพราะเชื่อว่าถ้าจบออกซฟอร์ดหรือมหาวิทยาลัยมีชื่อเสียงได้นะครับก็แปลว่าคนนั้นคงต้องมีคุณลักษณะอะไรที่ส่งสัญญาณออกมาด้วยปริญญาครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ปริญญาส่งสัญญาณออกมานะครับไม่ได้แปลว่าเป็นทักษะแต่แปลว่าคนคนนั้นคงมีอะไรดีเช่นฉลาดมากถึงเรียนมหาวิทยาลัยยากๆได้หรืออย่างน้อยเป็นคนอดทนครับนี่ก็คือทฤษฎีส่งสัญญาณนะครับก็แปลว่าถ้าเกิดมหาวิทยาลัยนะครับให้ปริญญาง่ายเกินไปใครๆก็เรียนจบปริญญานั้นก็จะไม่ศักดิ์สิทธิ์ครับโดยแง่มุมนี้นะครับธนาคารเครดิตนะครับธนาคารหน่วยกิตของมหาวิทยาลัยจะศักดิ์สิทธิ์ได้ก็ต่อเมื่อเรียนจบไม่ง่ายครับ
แต่ถ้าหันกลับมามองตลาดแรงงานในไทยล่ะคะ การจบปริญญาตรีจะถือว่าจะได้งานที่ได้คุ้มค่ากับการเรียนไหมคะ
จะถามดูว่าคุ้มค่ากับเรียนปริญญาตรีในเมืองไทยหรือไม่นะครับวิธีหนึ่งก็คือไปดูว่าคนที่จบปริญญาตรีนะครับได้เงินเดือนกันสักขนาดไหนได้ค่าตอบแทนสักขนาดไหนครับผลการศึกษานะครับของทาง ที ดี อาร์ ไอ นะครับพบว่าเฉลี่ยแล้วปริญญาตรีนะครับได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับต่อเดือนนะครับซึ่งก็ไม่ได้สูงมากสักเท่าไหร่หมายความว่าน่าจะสะท้อนว่าทักษะอาจจะไม่ค่อยสูงหรือไม่ได้สะท้อนว่าการเรียนมหาวิทยาลัยเป็นเรื่องยากมากนะครับถ้าเอาทั้งสองทฤษฎีมาอธิบายครับที่เรียกได้ว่า หมื่นห้าพัน ไม่ค่อยสูงเพราะอะไรครับเพราะว่าลำพังนะครับคนที่ไม่ต้องเรียนมหาวิทยาลัยเช่นคนส่วนมากนะครับที่ไปเป็นไรเดอร์ขับมอเตอร์ไซค์ส่งของทุกวันนี้นะครับส่วนใหญ่เรียนจบมัธยมกันนะครับแล้วก็มีรายได้ใกล้เคียงกับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนแล้วถ้าคนขยันขยันยังได้รายได้มากกว่านั้นครับนั่นก็สะท้อนว่าปริญญาไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่ แล้วก็ยังมีคนจบปริญญาส่วนหนึ่งนะครับประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับที่ยังไปเป็นไรเดอร์อยู่ก็แปลว่าอาจจะหางานอื่นที่ใช้ทักษะที่จบปริญญาตรีจริงๆไม่ง่ายสักเท่าไหร่ครับตัวนี้ก็อาจจะบอกว่าการเรียนมหาวิทยาลัยเมืองไทยนะครับให้ผลตอบแทนไม่ค่อยดีเพราะสร้างทักษะไม่ค่อยสูงพอ ไม่ตรงกับความต้องการ หรือการเรียนปริญญาไม่ได้ส่งสัญญาณว่าคนคนนั้นมีคุณลักษณะอะไรพิเศษครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตัวปริญญาเองนะครับ ไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์ตัวการทำธนาคารหน่วยกิต เพื่อหวังให้คนเรียนต่อนะครับ แล้วก็มาเอาสะสมหน่วยกิตได้ครบและได้ปริญญา ก็อาจจะไม่ได้เป็นความหวังให้มหาวิทยาลัยนะครับ สร้างรายได้ใหม่ ทดแทนกับรายได้ที่หายไปจากจำนวนนักศึกษาปริญญาตรี ซึ่งลดลงตามโครงสร้างประชากร หรือเงินอุดหนุนของรัฐที่ถูกตัดไปครับ เพราะฉะนั้นการมีธนาคารหน่วยกิตอาจจะเป็นคำตอบให้กับคนเรียนบางกลุ่มที่ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะครับ แต่อาจจะไม่ได้เป็นคำตอบของมหาวิทยาลัยเลยครับ
แล้วในภาพรวมนโยบายเก็บหน่วยกิตไปตลอดชีวิตควรจะปรับใช้ในสังคมไทยอย่างไรคะอาจารย์
การเรียนรู้เพื่อเก็บทักษะไปตลอดชีวิตนั้นต้องทำแน่นะครับ เพราะว่าทักษะกำลังเสื่อมค่าลงเร็วตามเทคโนโลยีครับ แต่ว่าเรียนรู้แล้วต้องไปเก็บหน่วยกิตเพื่อให้ได้ปริญญาหรือไม่นะครับ อันนี้จะเป็นโจทย์ใหญ่ ธนาคารเครดิตนะครับ ที่มหาวิทยาลัยจะทำกันนะครับ จะเป็นคำตอบได้ก็ต่อเมื่อสร้างทักษะได้จริง เพิ่มโอกาสให้กับคนเรียนได้จริงนะครับ เมื่อเรียนจบไปแล้วได้งานที่ดีขึ้นได้รายได้ที่ดีขึ้นครับ เพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยที่จะประสบความสำเร็จในการสร้างธนาคารเครดิตได้ต้องเป็นมหาวิทยาลัยที่มีคุณภาพสูงและเป็นที่เชื่อถือเท่านั้นครับ
ก็หมายความว่าต้องกลับมาที่การนำความรู้ไปใช้งานได้จริงๆนะคะ ไม่ใช่แค่ใบปริญญา เอาละค่ะ วันนี้ก็คือคิดยกกำลังสองสำหรับวันนี้ค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ